ปอดเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญในระบบทางเดินหายใจ หน้าที่หลักคือกรองออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอก ในวันหนึ่ง ปอดของเรานั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก ทางเราจึงวิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงปอดขึ้นมาโดยเฉพาะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-Pot ที่จะมาเป็นเกราะป้องกันให้กับปอดของคุณ อาหารเสริมบำรุงปอดบรรจุภัณฑ์ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญคือ สารสกัดจากโสมเกาหลี ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุล ป้องกันทางเดินหายใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้ปอดทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากกระเทียมดำ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มค่า เอส โอ ดี และเพิ่มกลูตาไทโอน อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินดี และ zinc flaxseed oil เมล็ดแฟลกเป็น superfood ที่มีกรดไขมันโอเมก้า และยังเปลี่ยนไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-Pot เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการบำรุงปอดให้แข็งแรง รักษาสุขภาพ รักษาปอดของคุณด้วย D-Pot